ไปซุงค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเข้าสู่โหมด แก่กองของ
กา การรีวิวอีกแล้ว
<laughs> มาจ้า อันนี้เธอเก้าอี้มาให้ฉันก่อนเหรอ
นั่งก่อน
อะไรมันเป็นเครื่องอะไร เธอสั่งอะไรมา มันเป็นกิ๊กกิ๊กก๊อกก๊อกจังเลย
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับ ความแรงจะอยู่ที่ 400 บาร์ แล้วก็
400 ปา
ความยาวจะอยู่ที่
7 เมตร
7 เมตร แล้วก็มอเตอร์ 3,800 รอบต่อวินาที
เหรอ
ใช่แล้วครับ อันนี
โอ้ก็แสดงว่า
้
ใช้นาน
ใช้นาน แล้วก็อันนี้
620 คืออะไร
620 คือ
limit กับ high ความแรง
ไม่ใช่
low กับ
620 ลิตรต่อวินาที
อ๋อ
น้ำหนึ่งหนึ่งหกร้อย
ถังอะเนาะประมาณหนึ่งถังใหญ่ๆที่มันเป็นถังนั่นใช่ไหม
ใช่ ใช่หรือไม่ใช่แล้วไม่รู้ขออภัยด้วยครับ เดี๋ยวจะออกแล้ว
<laughs>
แล้วก็เก๋ได้เลยใช่ไหมครับ
เก๋ได้เลย
โอเค
ก็คือนะคะน้องแป้งเนาะเดินทางก็คือถือว่ายาวอยู่นะคะหนึ่งทริปก็10 วันกว่าๆอย่างเงี้ยคือเขากลับมาดูสภาพของคุณส้วมของเราก่อน <laughs> ก็คือตั้งแต่น้องแป้งไปก็คือยังไม่ได้ล้างอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นฝุ่นมากๆ เพราะฉะนั้นเราต้องรักษานะคะ
ถ้า ไม่ชอบล้างรถนะ นานๆไปอ่ะรถชอบเก่ามากอ่ะ
มันจะเป็น
เพราะว่ามัน
ใช่มันเป็นขี้สนิมมันจะขึ้น
บางทีเป็นอะไรนะที่มัน
ขี้สนิมแหละ
มันล้างไม่ออกล่ะ
คือยังไงอ่ะเออใช่มันก่อไว้นานๆแล้วมันจะล้างไม่ออก ถ้า เราที่เราตัดสินใจซื้อตัวนี้มาเนี่ย ก็คืออันเก่าเราอ่ะมีแต่ว่าโดนขโมยมาเอาไป เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องตัดสินใจซื้อใหม่อีกรอบหนึ่ง เราไปตามหาไม่ได้แล้วนะคะ ไอ้ที่อันเก่าของเราเนี่ย ถ้าเราไปล้างที่คนอื่นเนี่ยหนึ่งครั้ง100เนาะถ้าสมมตินะ
หนึ่งครั้ง ถ้ารถใหญ่ก็หนึ่งครั้ง100
หนึ่งครั้งละ100เท่ากับ10,000
10
10,000ของ10,000จัด100 บาทเท่ากับ10,000อันเนี้ยเราก็คือไปล้าง10 รอบก็คือ เราได้เป็นของส่วนตัวเราไปแล้วอย่างเนี้ยค่ะ โอเค
ใช่แล้วครับ อันนี้จะเป็นแบรนด์ของ เดลตัน
เตียวตันเหรอ
ใช่ครับ
ฉันไม่รู้เรื่องนะ ไม่ได้สปอยนะ นี่ ซื้อเองจ้าซื้อเองทุกครั้งแหละ
ถ้า ไม่ใช่
โอ้โหลุ้นจังเลยมันดูตรงนี้เตย เอาวันนี้เธอก็ใส่เสื้อเขียวฉันก็ใส่เสื้อเขียวเหนียวซับไว้ก่อนเอ๊ะท่อมันให้มาแค่นี้เหรอ
อันนี้ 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 ไม่ใช่อัน
อันนี้คืออะไรมัน
นี้จะเป็นท่อครับ
ไม่เหมือนอันเก่าที่เราสั่งนั่นเหรอ
ไม่เหมือนครับ อันนี้จะเป็นท่อความแรงดันสูงแล้วก็อันนี้
ใส่สบู่สเปรย์นั่นนะ
ใช่แล้วครับ อันนี้ตรงเครื่องพระเอกของเราเลย โอ้หนัก
โอ้เอาทำไมมันไม่เหมือนอันเก่าอันเก่านั้นมันจะตัวใหญ่จังเลย
ไม่เหมือนครับ อันเก่ามันจะไม่ค่อยแรง
เอาเหรอ
ใช่ครับ
อันนี้ก็สำหรับ
อันนี้มันใส่กับน้ำขุ่นก็ได้ไง
อัน นี้ ใช่ครับอันนี้มันสามารถแบบว่าดูดน้ำจากในถังได้นะครับ
เหรอแต่ว่าเวลา อันนี้มันเป็นสำหรับไอ้ที่เวลาเราไปตามคลองน้ำหรือว่าอะไรแบบเนี้ยก็คือแบบ
กันขี้โคลน
ขี้โคลนขี้ฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ที่จริงอันนี้มันจะเป็นแบบว่าพิเศษแบบว่ามันสามารถดูดน้ำจากในถังได้
เหรอ
ใช่ไอ้ที่อันเครื่องเก่าใช่ไหม
ดู เออไม่ได้
มันต้องเป็นน้ำสะอาดเท่านั้น
ไม่
เอาเหรอแสดงว่าอันนี้แพงกว่าที่อันเก่าเหรอ
อันเก่าแพงกว่า
อ้าว
แต่ว่าอันนี้ ใช้งานได้สะดวกกว่า
ใช่แล้ว
เออก็คือตอนนี้เราจะมาทดสอบล้างให้กับคุณส้มเราเลย
ว่า ใช่แล้วครับ
<laughs> อันนี้ที่ใส่ไอ้ตรงนั้นมัน เครื่องอุปกรณ์ให้มาเท่านี้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วครับ
ราคาเท่าไหร่ถามได้ไหมบอกได้ไหม
รุ่นราคาอยู่ที่ ใช่หรือเปล่าเนี่ย
ไม่มี
ไม่แน่ใจ
ไม่มีบอก
พันกว่าต้นๆครับ แล้วแต่ช่วงโปรโมชั่น
เออไปหาซื้อกันได้
ใช่แล้วครับ
ไม่รู้อ่ะ จำไม่ได้แล้วสั่งมานานเป็นเดือนแล้ว ก็คืออุปกรณ์ให้มาแค่นี้
ลองดึงดูดิว่ายาวเท่าไหร่
ถึงแล้ววิ่ง
ดึงแล้วก็วิ่ง
แล้ววิ่ง
เว้ยหลายเม็ดเขาก็
10 เมตรที่จริงอะที่อันเครื่องเก่าเราอะสั่งมา10 เมตร
เอาเหรอ
15 เมตร ยาวกว่านี้2 เท่า
อันนั้นเราไปซื้อมาเพิ่มใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
โอ้ โห
แล้วอันนี้จะเป็น
ดีเลย เอาน้ำมันจะเข้ามาในนี้เหรอ
ใช่แล้วครับ
อันนี้เป็นท่อเหรอ
ใช่ครับ
เอาฉันไม่เคยรู้เลยอ่ะดูสิ
พี่ว่าเป็นสายไฟเหรอ
เออฉันก็คิดว่าสายไฟธรรมดาทั่วไปทำไมมันใหญ่ขนาดนี้
คืน
อันนี้อย่างนี้โอ้ย
ฉีดได้เลยครับ
อันนี้เขาปรับแห้งไหมหรอก
อันนี้ เดี๋ยวก่อนแล้วมันไม่ยาวแล้วเหรอเนี่ย
มันเป็นแบบนี้แหละ
เอาไอ้ที่ทำไมอันเก่าเราทำไมมันยาวจัง <laughs> มันก็แล้วแต่ตามรุ่นเอ้าใครเขียนชื่อฉันเนี่ย เธอใช่ไหม
ไม่ได้เขียนใครเขียนไม่รู้
เอ้า
นี่จะมีจายด้วยจายยีอะไรไม่รู้
มีไหน
ใครเขียนไม่รู้นะ เขาจะทอง
เหรอ ใครเนี่ยแล้วมีโทรภาษาไทยด้วยอ่ะเธอใช่ปะ
เราไม่ได้เขียน
เอ้าแล้วก็จอดไว้ตั้งนาน เอาให้ดีๆ
เราไม่ได้เขียนจ้ะ
ใครมาบ้าง ตั้งแต่ที่เราไม่อยู่ดูดิ แล้วอันนี้ไปโดนขี้คน <laughs> ขี้เมล็ดทราย เดี๋ยวปิดกระจกแล้วเดี๋ยวเรามาทดสอบความแรงกับมันอันนี้นะมา
แล้วครับ เสียงมันแห้งเหมือนอันเก่าเลย
เสียงไม่แรงใช่ไหม
โอ้ถ่ายอยู่เหรอ
ถ่ายสิเธอฉันจะมาดูตรงนี้สิโอ้ดู แล้วก็จะเรียกว่า อันนี้ภาษาน้องแป้งภาษาพม่าอันนี้ภาษาพม่า อันนี้ภาษาเอ้ยไม่เห็นเลยอะ น้องแป้ง นางแป้งเอาเป็นฝุ่นหมดเลยดู ไม่ใช่กล้องเบอร์นะ คือบ้านน้องแป้งเนี่ยมันจะมีฝุ่นเยอะมากๆนะคะทุกคน ก็คือเราต้องทำความสะอาดบ่อยๆอีกอย่างหนึ่งน้ำเราก็ไม่ต้องซื้อค่ะเพราะว่าเรามีบ่อน้ำอยู่แล้วนะคะทุกคนดู โอ้ดูข้างหลัง
ถ้า
เออไม่ไอช่วงที่อะไรนะ จะพูดว่าอะไรนะเพราะอีกอย่างหนึ่งช่วงนี้มันเป็นหน้า หนาวแล้วนะคะแล้วเวลาฝุ่นก่อแล้วน้ำเหมยมันตกลงมาอีกอย่างเงี้ยเราต้องคอยทำความสะอาดตลอดนะโอ้ดู ไม่ได้นะ
ได้ยินเสียงแม่แบบ
ยินสิฟี่อย่างเงี้ย
เราต้องปิดก่อน
ได้ไหม
ได้อยู่ได้อยู่
เว้ยถือว่าอันนี้แบบสะดวกกว่าเนาะ
ใช่มันไม่พลุงพลัง
เนาะไอ้ที่อันเก่าแล้วมันก็อีกแบบหนึ่งอะ เราก็ว่าดีทุกอย่างแหละเอาน้ำออกแล้วเหรอแล้วต้องใส่ยังไงอะ
ทีนี้ครับแล้วก็
เอาเราดูสายมันทำไมแบบอันนี้จังสั้นจัง
มันสั้นอยู่แล้วครับ
<laughs> โดนน้ำไม่เป็นไรใช่ไหมเครื่องอะ ปิดน้ำก่อนสิทำไมต้องเปิดน้ำแล้วใส่อะ
แต่ว่าอันนี้ ต้องขันให้มันแน่นๆแล้วก็ทีนี้ก็ปิดเลย
อ้าวเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
อ้าวไม่ แล้วทำไมมันดับไปอะ
ถ้าเรากดมันเครื่องมันถึงจะสตาร์ทติด
เอาเหรอ
ใช่แล้วครับ
อ๋อแสดงว่าดีสิ
มันจะได้ประหยัด้
โอ
ใช้ไง อันนี้
มันแค่มีตัวกดแบบปุ๊บก็คือได้แล้วใช่ไหม
ส่งเข้าที่นี่เลย ได้แล้วครับ
นี่คือเราต่อไฟเข้าแล้วนะคะก็คืออันนี้เลย
มาดูที่นี่ไหมครับ
ได้เลยจ้ะเอ๊ะทำไมมันเล็กๆทำไมมันเล็กๆอ่ะเนี่ยฉันดูหน่อยสิ
แล้วก็สั้นด้วยใช่ไหม โอ้แรงแรงแรงมากเลย
โอ้ถือว่าโอเคอยู่นะสบายเลย อ๋อมันมีระดับปรับหัว
โอ้แรงลองกดดูไหม
อุ้ยดี มา อุ้ยมาดูตรงหัวมันตรงนี้มันเป็นฝุ่นเยอะมากๆเลยนะ one two อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงจริง
แรงใช่ไหมครับ
เออเราต้องปรับให้มันเบากว่านี้ไม่ได้เหรอ
มันเป็นแบบนี้เราต้องซื้ออะไรที่โคตรต่อกับไอ้ที่น้ำหน้า
มาอีกใช่ไหมมีใช่ไหม
ใช่ครับมีอะไรมันครับ
โอ้
ตกใจเหรอเอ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 อ
น้ำดูด
เออมันไม่เข้าล็อกเมื่อกี้ กดดูดิ
ฉีดตรงนี้ดูมา โอ้ ดูฝุ่นกลับมาตรงนี้
นี่ นางแปง
แต่ดูตรงรถตรงนี้ไว้นะ
ต้องถ้ากดแล้วกดค้างเลยไม่ต้องกดกดเรื่อยๆแรงใช่ไหมครับ
โอ้มันแรงมากเลยอ่ะ อุ้ยแต่ขี้ฝุ่นนี่ออกเป็นกองเลย
ถ้าไม่แรงมันที่โคนไม่ออกเพราะว่าบ้านเราที่โคนเยอะ
โอ้โหดู
ลองฉีดที่กระจกดูหน่อยครับ
โอ้โหดูดิโอ้ปิวเลยอะไรอะอะไรอยู่ข้างบน
โอ้ย เร็วเลยอ่ะ ฝุ่นน้ำ
อ๋อมันสั้นมันก็เลยรู้สึกว่ามันแรงเพราะว่ามันอยู่แค่ที่มือเราไง
ใช่แล้วครับ ลองฉีดที่โคนข้างล่างดูหน่อยครับ
ตรงนี้ตรงนี้ โอ
ออกใช่ไหม้อ๋อโลออกพลุงพลังเลยอ่ะ
เออ ดูที่คนมัน หัวมันเราปรับแบบโอ้ <laughs> เครื่องเราต้องวางข้างล่างก็ได้แล้ว
มันเพราะข้างบนมันลื่นไง
<laughs> มันเต้นดิสโก้เยอะเกินไป หุยสนุกมากเลย
ชอบใช่ไหม
ชอบเลยเหมือนซื้อความสุขให้กับตัวเองด้วย
ถูกใจนางแกงเดียว
<laughs> ถูกใจมากเลยโอ้โห ไม่เสียดายที่ซื้อเออดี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 
ไม่ผิดหวังใช่ไหมครับ
ไม่เสียดายโอ้ดูขี้โคลนตรงนี้แต่มันออกอะ
คุณส้มจะได้อาบน้ำแล้ววันนี้หนาวหนาวเลย
แล้วจะได้อาบให้กับนางขาวอีกนางขาวก็อยู่ <laughs> นางขาวก็เป็นฝุ่นหมดเลยจ้า
โอ้ไม่ชุ่มเลยอ่ะ
เหรอ
แค่ล้างอย่างนี้นะ ล้างน้ำอย่างเดียว
ฉันไม่รู้เลยว่าน้ำมันจะลงมาตรงที่มันฉันคิดว่ามันเป็นสายไฟเฉยๆคนที่มีโอ้
ระวังเนี่ย มันไม่เป็นไร
อ๋อถ้าเราหยุดตรงเนี้ยคือมอเตอร์มันจะหยุดใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
อ๋อนี่ระวังมันจะพันกันนะ
สายมันสั้นไปนิดหน่อย
ก็ได้อยู่นะ เราไปซื้อมาเพิ่มอีกโอ้ขี้โคลนออกเลยดูสิ
ไหนดูหน่อยดูหน่อยดูใกล้ๆหน่อย
หนึ่งหนึ่งสองสาม
กดเลย โอ้แรงนะ
โอ้โห
ลองฉีดขี้โคลนที่นี่ให้ดูหน่อยครับ โอ้
โอ้โหสะใจมากเลยอ่ะเฮ้ยสนุกมากเลยยิ่งวันนี้แดดไม่ออกด้วย
โอ้ย
ระวังนะ
หายหมดเลยเนาะขี้โคลนอ่ะ
เออขนาดเราจอดไว้ประมาณ10 กว่าวันนะเนี่ย ตั้งแต่เราไปไอ้เมืองนุงมาป่ะ
รถน้ำ ใช่โอ้ย
เราไปนู่นมา ประมาณน่าจะได้เป็นเดือนแล้วนะ
โอ้ย
อุ้ยเธอทำอะไรอุ้ยมันสนุกมากเลยอ่ะ ผู้หญิงก็ทำได้ ต้องมีไว้ติดบ้านแล้วอ่ะโอ้
มันไม่เป็นไรมันเป็นแบบนี้
ฉันขี้ตกใจอ่ะ อ๋อ สบายเลยดูดิ ดูฝั่งนี้อีก โอ้โห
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 โอ้
เกลี้ยงเลยอะดู เกลี้ยงเลยอะเนาะ โอ้ฝั่งนี้ด้วย เราปรับให้มันแบบอ่อนกว่านี้ไม่ได้แล้วเหรอ เออได้อยู่นี่นะ ดูตรงนู้นดูตรงนู้น ระวัง โอ้โห
คนฉีดอยู่นี่คนถ่ายอยู่นี่
ดูตรงนี้เลย
เออฉีดที่มันเป็นฝุ่นเยอะ
ดูน้องดูถ่ายเบื้องหลังเราสองคน
ลองฉีดที่นี่ที่ไฟดูหน่อยครับ มันอยู่เนี่ย โอ้ใหม่ยิ้มเลย
เดี๋ยวใส่ซับยาอีกนึงเหรอ โอ้โหแมลงแมงมุมดูใยแมงมุม
แมลงแมงยายแมงมุมโอ้ สุดยอดมากเลยอ่ะ
ใยแมงมุม ใยแมงมุมดู
ยายแมงมุมจง
<laughs> ดูกระจกนี่ไม่เห็นอะไรเลย
เออไม่เห็นไม่เห็นโอ้ฉีดโดนพี่น้องไต
โอ้ โอ้ยายแมงมุมโอ้โหยายแมงมุมไม่อยากไปเลยเหรอเนี่ยไปสิไปสิ
ฉีดที่คนนี่ดูหน่อยครับ
สายไม่ถึงแล้วเนี่ย
ไม่ถึงแล้ว
โอ้ย สายมันถึงอยู่แต่มันน่าจะค้ำไม่เป็นในสักอย่างหนึ่งอะ เราต้องก่อนเนี่ยเขาต้องหลุดอะไรกับก่อนประมาณหมอกที่ล้างรถอะเดี๋ยวไปทำที่หนองนาไว้ ตรงเนี้ยหลบหลบหลบก่อน
ถ้าชอบล้างรถอาจจะได้
ก็ไม่ไอช่วงข้างล่างมันเราต้องล้างแล้วไง โอ้โห
ที่โคตรเราออกเลย
ออกเลยอะ โอ้เกลี้ยงเลย ดูกิริมันเดเนี่ย
อุ้ย
โอ้ดีนะออกหมด
โอ้ย ออกหมดเนาะ
เออออกหมดแคมเตะสุดยอด ถือว่าโอเคมากๆเดี๋ยวเราใส่อันนี้มันก่อนแฟบเออไม่ใช่แฟบไม่ใช่น้ำยาล้างรถ
ต้องฉีดอันนี้ก่อนถ่ายให้พี่น้องใต้ดูเลย
ไป ไป
มาพี่น้องใต้ทำการบ้านให้ดู
เออ โอ้มันแรงไปนั่น ไอ้ตรงที่แหลมๆเนี่ยต้องใส่ไอ้ตรงนี้มัน ข้างล่าง
อ๋อแห้งเก่งนะ
สะใจใช่ไหม
ไม่งั้นที่คนไม่ออกเลย
ถูกใจเลย โอเค เป็นการทำความสะอาดให้กับคุณส้มนะคะวันนี้ก็เป็นการรีวิวอีกหนึ่งคลิปค่ะ แล้วก็ทุกๆคนก็จะได้เห็นเนาะว่าการทดสอบเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
สายมันยิงต้อง
เราต้องไปซื้อมามีขายไหมเนี่ย
เชียงตุงไม่มีครับ
อ้าวเชียงตุงไม่มีอีกต้องทำไง สั่งจากประเทศไทยอีกแล้ว
ขายอยู่เหรอ
ถ่ายสิ สนุกใหญ่เลย
ชอบใจใหญ่เลยครับ
ใช่ ดู อันนี้คืออะไรมันอ่ะเดี๋ยวก่อนว้าว แบบมีแบบนี้ด้วยเหรอ
นี่อันนี้
อ๋ออันนี้ที่ใส่อัน
กล่องโฟมกล่องโฟม
เขาเรียกอะไรนะน้ำยา
แต่ว่าหมดแล้ว แค่แป๊บเดียว หมดแล้วเนี่ยสบู่ละ
<laughs> เอาไปเอาไหนมา
ก็ค้างอยู่ในกล่อง
เอาค้างอยู่ในกล่องเนี่ยนะ
ใช่หมดแล้ว
เราต้องช่วยกันถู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 ไม่มีแล้วเหรอ
หมดแล้วเนี่ย
มีอีกไหม
หมดแล้ว
ไม่มีอีกไหม
สบู่เหรอไม่มีแล้ว
เอาไม่มีแล้วเหรอได้แค่ข้างเดียวเหรอ โอ้โหเดี๋ยวอีกคันหนึ่งอ่ะนางขาวฉันล่ะ
ให้ไปซื้อที่เวียงก็มี
ไปซื้อที่เวงไอ้น้องซื้อมาเลยน้องเขาไปเวงเนี่ย
อ่า
เอากระชีไผ่ปุ้นเนาะ
มีหมดแล้ว ต้องรีบถูไม่รีบถูนี่หมดแล้ว
มา เรามีอันนี้มันไง อันไหนอันนี้ใช่ไหม แรงเม่มจ้า
ได้อัน
นี่เหรอ จะได้ไหมเนี่ย วันนี้เป็นเด็กล้างรถหนึ่งวัน พี่ตีล้างรถใส่เสื้อกันหนาวแบบเป็นขนแมวเลย พี่ตีที่แบบว่าใส่แบบอะไรนะขาแบบกางเกงขายาวตัวเลย <laughs> มันไม่ใช่แล้ว
ต้องช่วยกัน
มีอีกอันไหม
มีอัน
รีบเลยรีบเลยยิ่งอันนี้เราไม่มีคนละฝั่งนะ
ยิ่งเราไม่มีสบู่
ยิ่งเราไม่มีสบู่มันอยู่เนี่ย
แชมพูเขาเรียกว่าแชมพู
แชมพูล้างรถใช่ไหม
ใช่เราต้องรีบไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ แห้งไปเลย
ยิ่งมันไม่มีอยู่เนาะ โอ้โหสะอาดเกลี้ยงเลย เดี๋ยวเอากางเกงขึ้นนิดหน่อย
ได้ยินกลิ่นปลาร้าไหม
เดี๋ยวมี เรามาขายดีนะ มาเอาแทงอ่ะ มาเอาเลยนะ มาเอาเด้อ
โอเคนะ
ได้อันเดียว
อเมซี่ตัวเลยยอเลย
เป็นไง
มา
อ๋อเปิ้นไถทับเขาไว้เออ
ถ่ายไปห้องแหละเงียบมากเลย เงียบมาถ่ายไปห้องแหละ
เมื่อ เดี๋ยวเหรอ น้ำดำมันเลย
น้ำขี้ฝุ่นมันไงน้ำหลังมันอะไร เอ๊ะ ได้แล้วมั้งเนี่ยยังไม่ได้เหรอ
ได้แล้ว
ไผ่พวกโน้ตโทษเดียวอะตั้งกวนมันเนาะ
ตั้งคนพอ
โหอันนี้ก็เป็นฝุ่นเลย น้องแป้งยังไง เดี๋ยวล้างให้นะเธอ เชียงตุง เชียงตุง เนี่ยนางแป้งภาษาไทยใหญ่ เอาน้องนน ติ้งติงติง โอ้โหฝุ่นมาก ฝุ่นเลย เดี๋ยวต้องล้างแล้ว ข้างหน้านี้ โอ้โห วิ่งวาบเลยจ้า ติ่ง โอ้สุดยอด ไม่เลย DIY มาต่ออีกหนึ่งขั้นกับนางขาวของเรา
ขี้เกียจออกแดด
เราก็ต้องอยู่ใต้นี้เลย ก็ดีนะ ล้างตรงนี้ก็สบายเลย
จริงเนาะ
เออ
แล้วล้างตรงพื้นด้วย
เมื่อกี้เราก็ล้างตรงนี้ก็จบแล้วอ่ะ เออ ว้าว
ยัง
จังเฮิน